TikTok Creator วิธีเช็คคลิปโดนปิดกั้นไหม แก้ไข อย่างไรให้ดูคลิปนี้ให้เข้าใจ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ก็แวะมาสอนวิธีการเเช็คนะครับว่าเราเนี่ยโดนปิดกั้นไหมในคลิปของเรา แล้วก็วิธีการแก้ไขนะครับว่าทำยังไงนะครับ ก่อนเริ่มต้นมีปุ่มอะไรตรงนี้ก็ฝากและติดตามช่องตุ๊กแล้วก็ฝากซีรีส์แก้กรรมตรงนี้นะ ใครอยากให้ช่องตัวเองเนี่ยปังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ่าปีอ่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนี่เลย TikTok ซีรีส์แก้กรรมตรงนี้ไปดูนะครับ ก็มีหลายๆคนอาจจะงง แต่วันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตามวิดีโอที่ผมทำตรงนี้แล้วกันนะ เข้ามาในคลิปนี้สมมติว่าผมต้องการเช็คคลิปนี้ว่าถูกลดค่าการมองเห็นไหม ก็มันจะมีจุดสามจุดเห็นไหมครับ ให้เราคลิกตรงจุดสามจุดเลย คลิกครับ พอคลิกตรงจุดสามจุดเสร็จแล้วเนี่ย พอคลิกขึ้นมามันจะมีคำว่าการวิเคราะห์เห็นไหมครับ การวิเคราะห์ให้เราคลิกตรงคำว่าการวิเคราะห์นะคะ พอเราคลิกแบบนี้ปั๊บเห็นไหมครับ มันก็จะมีข้อมูลเนี่ยขึ้นมา ให้เราดูนะครับ แต่บางคลิปเนี่ยมันจะไม่มีการวิเคราะห์นะ เห็นไหมครับเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำคำที่มีการพิมพ์มากที่สุดนะครับ เป็นสถิติ แล้วก็เราเลื่อนลงมาล่างสุด เห็นไหมครับ พอเราเลื่อนลงมาล่างสุด เราจะเห็นคำว่าสำหรับคุณสำหรับคุณนี่ก็คือ for you feed หรือฟีดสาธารณะ ถ้าขึ้นมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย แบบเนี้ยแปลว่าคลิปเราไม่ถูกปิดกั้น แต่ถ้าเกิดว่าฟีดไอ้ตรงสำหรับคุณเนี่ยนะครับ ตรงสีฟ้าเนี่ยมันลงมาเหลือแบบเหลืออยู่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย หรือเหลือศูนย์เลยเนี่ย อันนี้ถูกปิดกั้นแน่นอนนะครับ ส่วน ตรงคำว่าส่วนตัวนะครับกำลังติดตามค้นหาอื่นๆเนี่ย หรือว่ามีการส่วนร่วมโดยตรงเนี่ย อันนี้เนี่ยนะครับ อย่างเช่นเอ่อ โปรไฟล์ส่วนตัว โปรไฟล์ส่วนตัวคืออะไร โปรไฟล์ส่วนตัวก็คือมีเพื่อนของเราเนี่ยเขาคลิกเข้ามาดูในหน้าช่องของเรามากกว่าที่ for you feed นะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเขาดูคลิปที่เคยผ่านฟีดมาแล้ว แล้วเขาก็เข้ามาดูในช่องของเรานะครับ มันก็เลยขึ้นไปที่ หลายๆคนเขาก็เลยเลื่อนดูคลิปต่อไป คลิปต่อไป คลิปต่อไป มันเลยขึ้นเป็น ส่วนตัว แต่ถามว่าโดนปิดกั้นไหม ก็ต้องดูว่าตรงคำว่าสำหรับคุณเนี่ย มันมากกว่าหรือน้อยกว่า ถ้าสำหรับคุณเนี่ยมีมากกว่าทุกทุกอันเลย แปลว่าไม่ถูกปิดกั้น แต่ถ้าเกิดว่า มีน้อยกว่านะครับ อาจจะนะ ใช้คำว่าอาจจะ อาจจะ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับคุณนะครับ มีน้อยกว่า กำลังติดตาม เพื่อนๆเห็นไหม มีคำว่ากำลังติดตาม ตรงกำลังติดตามเนี่ยกำลังติดตามมาจากไหนกำลังติดตามก็คือเพื่อนเนี่ย คุณที่คุณไปกิจติดตามหรือว่าคุณไปแลกเพื่อนมาเห็นไหมนี่แหละครับ การที่คุณไปแลกเพื่อนมาแล้วมันไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายว่าตรงกำลังติดตามเนี่ยนะครับ มันมีมากกว่าสำหรับคุณ แปลว่าการที่คุณไปแลกเพื่อนมานั้นน่ะ มันผิด แล้วก็ทำให้คลิปคุณเนี่ยมันไม่มีค่าการมองเห็น เพราะว่า เอ ไอ นำส่งไปที่กำลังติดตามมากกว่า แต่อย่างของผมเนี่ยทำไมกำลังติดตามมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากำลังติดตามของผมเนี่ยมีน้อยมากนะครับ ตอนนี้มีอยู่แค่ ยี่สิบแปด ท่าน แต่ถ้าของใครที่ไม่มีกำลังติดตามเลยนะครับ ที่ไม่มีกำลังติดตามเลยนะ ตรงตรงกำลังติดตามเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเลยครับ คลิปมันจะถูกนำส่งไปที่ for you feed อย่างเดียว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่มีคนที่คุณไปกำลังติดตามเลย ดีมากนะครับ แล้วดีที่สุด เพราะอะไร แปลว่าคุณลงคลิปปั๊บ เอ ไอ นำส่งไปยังฟีดสาธารณะเลย ไม่ต้องส่งไปที่กำลังติดตาม เห็นไหมนี่คือข้อดีครับ ที่ทำไมผมถึงบอกว่าอย่าไปแลกเพื่อนนะ เพราะการแลกเพื่อนมันคือวิธีการเล่น TikTok ที่ผิดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปแลกเพื่อนมาแล้วมันไม่ตรงกลุ่มเป้าหมาย มันจะเกิดผลลัพธ์แบบนี้นะครับ เอ ไอ นำส่งฟีดไปยังที่กำลังติดตามทำให้ช่องของคุณเนี่ยไม่มีค่าการมองเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นฝากเลย ส่วนค้นหาอื่นๆ หรือโดยตรงเนี่ย ตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญ สำคัญอยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับคุณกับกำลังติดตาม คลิปเนี่ยนะครับ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดกฎชุมชนนะครับ เอ ไอ มันเลยไม่นำส่งไปยังฟีดสาธารณะ มันก็เลยกักไว้ก่อน กับคลิปไม่ได้ผิดกฎชุมชนนะครับ คลิปไม่ได้ผิดกฎชุมชน เพียงแต่ว่าคุณมีคนที่กำลังติดตามมากกับผู้ติดตาม พอคุณมีคนที่กำลังติดตามมากกว่าผู้ติดตาม เอ ไอ นำส่งไปที่ไหนก่อนครับ เอ ไอ นำส่งไปที่กำลังติดตาม เห็นไหมครับ ก็คือเพื่อนที่คุณไปแลกกันมานั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้นะครับ คุณเองเนี่ยนะครับ ไม่มีค่าการมองเห็นคลิปไม่ถูกนำส่ง เพราะว่ากำลังติดตามมีมากกว่าสำหรับคุณ เข้าใจยังครับ เพราะฉะนั้นใครไปแลกเพื่อนมา คุณต้องเข้าใจข้อนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนจะเห็นภาพเลยว่า อ๋อ การแลกเพื่อนมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ โอเคไหมอ่ะ ฝากแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วย อ่ะ โอเคไหมครับ พอดูแล้วน่าจะเข้าใจขึ้นนะว่าเราจะวิเคราะห์ช่องของเรายังไง ทีนี้พอเราวิเคราะห์ช่องไปแล้วนะครับ เราช่องของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปของเราเนี่ยมันผิดกฎชุมชนใช่ไหมครับ หรือว่าคลิปของเราเนี่ยมันไม่ถูกนำส่ง วิธีการแก้ไขก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ อาจจะเอาไปซ่อน ซ่อนเสร็จนะครับ แล้วก็อาจจะลองกดเปิดมาใหม่อีกครั้งนึงดูซิว่าคลิปจะนำส่งไหม ถ้าคลิปไม่นำส่งอีกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ลบคลิปนั้นออกได้เลย เพราะว่าถึงเปิดไว้ก็ไม่มีค่าการมองเห็นและดีไม่ดีเนี่ย เราไม่รู้ว่าคลิปเนี่ยมันไม่ถูกนำส่งไปยังฟีดสาธารณะ เพราะว่าคนกำลังติดตามไม่ดูคลิปเรา หรือคลิปนั้นเนี่ยนะครับ มันผิดกฎชุมชนหรือเปล่านะครับ มันก็จะทำให้ฟีดในช่องของเราเนี่ยผิดไปด้วย เพราะฉะนั้นวิธีการแก้คือให้เพื่อนๆเนี่ยลบคลิปนะครับ นั้นทิ้งไปได้เลย โอเคไหมอ่ะ วิธีแก้ไขก็ง่ายๆแบบนี้ ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ฝากคอร์สเรียนนะครับ สอนสร้างรายได้กับนายหน้า Affiliate ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ใครอยากทำนายหน้าเป็นนะครับ ของในหน้าของ TikTok ในหน้าของ Shopee ในหน้าของ Lazada ให้ดูตรงนี้นะครับ ตัวอย่างคอร์สเรียนอยู่นี้ สนใจก็ทักที่ ทักลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับอ่ะไปดู วิธีแก้แล้วก็ วิเคราะห์คลิปกันนะครับ